วันนี้ทำห่อนึ่งไก่ค่ะ
เฮ้ยคือ อืม แกะแกะ ยายไหน
วันนี้ วันนี้ทำห่อนึ่งไก่ค่ะ
ยังไม่ได้ถามตี
แต่นะ
ยายไหนวันนี้ยังยัง
ห่อนึ่งไก่เจ้า
หอนึ่งไก่กระเจ้า
เจ้า
วันนี้มีผู้ช่วยจอมป่วนอยู่หนึ่ง
ห่อนึ่งไก่ จอมปวนหนึ่ง
ป่วนหนึ่ง
ห่อนึ่งไก่จ้า
แกะแกะอันนี้
ใส่มะเขือมะแขวง
เออ เริ่มต้น
เริ่มต้นใส่
จะมีถั่วฟักยาว
อืม
มะแขว้งมะเขือเปราะ มะเขือเปราะแล้วก็มาหั่น
มีนี่ด้วย
หั่นแล้วมาแช่น้ำ
มีนี่ด้วยนี
ถ้าไม่แช่น้ำรับรอง
่ ก็มีนี่ด้วย
มันแล่คือลึเลย
ไม่แช่น้ำมันจะแล่คือหรือ หรือมันจะเหลืองดำนั่นเองแล้วก็ อันนี้สะโพกไก่กะ
จ้า
สะโพกไก่เนื้อจะได้นุ่มๆเนาะ อ่า วนละวนละ
มะเขือจะใส่หมดไหม
หมดเลย
นะชอบมะเขืออีนะ
มากพักผีนักๆใส่นักๆนี่
อืม น้ำห่อนึ่งมะเขือใส่ไก่จ้า
เออ <laughs> ตอนแรกเนี่ยห่อนึ่งไก่ใส่มะเขือกะตอนนี้กลายเป็นห่อนึ่งมะเขือใส่ไก่เนาะ
เออไก่
<laughs> อ่านี่ก็หั่นถั่วฟักยาวมียังแฮม
มะแขวง
ใบมะกรูด
ใบมะคิใบมะกิ้ว
ใบมะกรูดย้ำก่อยซอยทีหลัง
อืม
แล้วก็ เขาจะตำเครื่องแกงพริกแดงกระเทียม ตะไคร้หอมแดงขมิ้นอันนี้เขาจะตำสูนกันเนอะตำรวมๆกัน
กระเทียมตอง
อืม เราทำเสร็จแล้วเราจะไปห่อใบตอง พี่เกอร์ทำอะไรอยู่
แกะมะแขวง
แกะมะแขวงมะเขือพวง
วันนี้วันนี้นายจะทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะรู้ยังว่าจะทำอะไร
มันไก่
อืม
เอ๊
อันนี้เราใช้แรงงานเด็กหนึ่งอัตรา
มันชื่อว่าฮิกเกอร์
เชื่อพี่เกอร์ พี่เกอร์จอมซนพี่เกอร์ตดระเบิดจักรวาล
ฮิกเกอร์ตัวจะปวดขี้
อู้
ใช่ค่ะแล้วปวดขี้มันจะทำให้เหม็นนะ
เออ ต่อไปเราจะตามเครื่องแกงกันแล้วนะเอาผ้ารองหน่อยเดี๋ยวกระเบื้องแตกใส่อะไรก่อนใส่ตะไคร้ ตะไคร้มันตำยากใส่ไปก่อน ใส่รวมกันเลยก็ได้อะ ตะไคร้หอมแดง แล้วก็ขมิ้น ใส่ไปเลย เดี๋ยวตำให้ละเอียดเยอะ
ใครนี่ก็ดูเราก็แกะได้กี่อันแล้ว
อ่ะไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อย
A B C D E F G
เออ
H I J K M N O P
อืม
Q R S T U V W X Y S Z
เออ Y N C
Never never A B C Next time one two three V V
เก่งจังเลย
ตอนที่ก็เป็นเด็กอายุสามขวบก็ต้องพูดเก่งนะ
อืม
แต่ที่ก็ถึงสัตว์เลย
เออเองสั้นเลยเหรอ
ใช่ตอนที่ก็เป็นเด็กอยู่
ตอนพี่เก้เป็นเด็กอยู่อะนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นพี่เก้เป็นเด็กอายุเท่าไหร่
อายุสามขวบไหม
แล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้อายุสี่ขวบแล้วแค่หนึ่งขวบสองขวบสองขวบ
อ๋อ เฮ้
แค่หนึ่งขวบสองขวบสามขวบสี่ขวบเอง
เออ ไอ เหลืองไหม
เหลืองมาก
โอเคเหลืองมากนะแล้วก็ใส่พริกลงไป พริกแห้ง
พริก พริกจะทำ
พริกแห้งและกระเทียมกระเทียมหรือหอมขาวนั่นเองใส่ไปแล้วก็ ตำให้เหลียกๆโอ้ยังนัก ตำให้เหลียกๆเนอะยิ่งละเอียดยิ่งเนียนยิ่งแซ่บยิ่งนัวยิ่งอูมามิเอาละ
โอ้ยเอาแครอทมาฝาก
อืม ก็จะ ได้ ประมาณนี้ ตำละเอียดกว่านี้ก็คือไม่ไหวแล้วแขนจะหักอืม ต่อไปใส่กะปิ กะปิตากุ้งไทย ใส่หมอกแดงยังไงฮะ
เออจอนซุ่มเลย
จ้อนพูนพูน
เออ
อืมไปไป อืม แถมหน่อยหนึ่ง
อ้าวน้อง
อืม
พี่แค่ได้จดนะ เวลาจดต่างหาก
อืม ตามกะปิไป อืม อืม ตามให้เข้ากัน
สามพริก
อืม
แทง
ตำเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปผัดให้หอมเด้อ อ่ะ ใส่น้ำมัน ปอก่อน พอแล้วกะ แม่น้ำมันปอก่อนตัวอี พอแล้วเนาะ อืม อืม เนี่ย เนี่ยหอมแน่นอนล้ำแน่นอน สมัครไอจี้นะ เสร็จแล้ว ใส่ไก่ ระหว่างคั่วไก่เราเติมน้ำลงมาในนี้นะเราจะไม่เอาน้ำนี้ทิ้ง เราจะได้ความเข้มข้นจากเครื่องแกงในนี้ด้วย เราเอาสากโคกลงมาล้างด้วยนะ แม่บอกให้ใส่ใจลงไปตัว เติมน้ำโค้กอ๋อน้ำในโครกไม่ใช่น้ำโค้กเติมลงไปหุ้ยนักไปก่อนอ๋อได้แล้วเนาะงานมันหยอก
น้ำมันหยอก
กลัวไก่จะเปื่อยเดี๋ยวเราต้องเติมผักลงไปอีก อ่ะใส่ขนมก้อนหนึ่งไปอ่ะใส่เกลือมาได้ดิหนึ่งสองสามพอ
พอก่อน
ยำเค็มใส่แฮมซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งอืม
ใส่น้อยก่อน
ต้องใส่ยังแฮม
แค่นั้นแหละ
ใส่อีกอะเออง่ายดีนะมันเดียนละเนี่ยเดี๋ยวใส่ผักเลยก่อน
อืม
ต่อไปเราจะใส่ชุดผักนะ มีมะเขือเปราะมะเขือพวงแล้วก็ถั่วฝักยาวเทลงไปเลยป
เอาใส่หมดเดียวู นักไปก่อน
เอียกะเหมาะ
เหมาะละ
อืมเสร็จแล้วก็โกนอืม
ห่อนึ่งบะเขือมะเขือใส่ไข่
เขาจะงงห่อหนึ่งเรามาพัดยัง <laughs> ใส่ใบมะกรูด
มันจะได้หอม
จะได้หอมๆมะกรูดซอยเสร็จแล้วก็คนเราเอามาผัดก่อนผัดให้สุกแล้วก็ให้แห้งๆผัดให้สุกให้แห้งเสร็จแล้วเราเอาไปใส่ห่อใบตองมันก็จะหอมใบตองเสด็จแม่บอกว่าใส่ผงนัวไปอีกช้อนหนึ่งอืมอืม
หนึ่งช้อน ผงปิดชีพ
ผงพริกชีพอันนี้โอ้ยังน่ากินละปกติต้องปิดฝาเนอะแต่ฝาน้อยไปปิดไม่ได้เออต่อไปใส่ข้าวคั่วอืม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 อ่าปิดเตาเดี๋ยวรอมันเย็นนิดนึงพอเราใส่ข้าวคั่วทิ้งไว้เฮ้น้ำแห้งแล้วอืมเดี๋ยวเราก็ตักใส่ใบตองได้เลยอืมวู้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 เช็ดใบตองเพื่อความสะอาดนะจ๊ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเตียว
เขาเรียกว่าเตล
เตียว
เตลไหนหรือเตลนอก
เตียวข้างนอก
เตลข้างนอกเราจะใส่เตลให้ห่อนึ่งไก่หลังจากที่แห้งแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่เตลให้มันก่อน อืม ไปครับ ไปใส่เตล เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการใส่เตล วางใบตอง
ใบตองสองชั้น
อันนั้นคือยัง วางไม้เลยกะ กันมันปุ๊ดกะ
เออ
เพื่อมันปุ๊ด อ่า ตักทราย ซักตัวเด้อ ปากปลายกะ
อืม
อืม อ่ะ แล้วก็ห่อ อืม
อันนี้เขาเรียกว่าเตียว
เออ อืม
ใบตองสั้น
อืม เน็บก้านไว้ จะได้บรรลุ
ใบตองยาวบ่มี
นะ อืม ตัดเพื่อความสวยงามพร้อม อืม วางนี้ นี่ ในหน้าตาจะนี่ แล้วก็ มาเรียงไว้นี่ เตรียมเอาไปนึ่ง อืม หมดกี่ห่อนี่
สิบห่อ
นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮัลโหล ได้อะไรยัง โอ้ อันนี้ได้ยัง
เพราะว่าเขาคัดสุกแล้ว
เออ สีใบตองอ่อนละเหมาะ
เออ
เตรียมแกะ อ่า อืม เราจะลองแกะหนึ่งห่อ โอ้ ฮ้อน โอ้ อุ้ย ทะลัก ทะลัก โอ้ แกะ แกะ โอ้ โอ้ หอมมาก หันควันก็ควันจุ้งจุ้งจุ้งเลย โอ้ โอ้ สกำบ่ สกำบ่ <laughs> จิ้มห่อหนึ่ง เว้ย ฮ้อนแก กำใหญ่ <laughs> กินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆเหมาะ หอม ล้ำเหมาะ เป็นไงปู
อืม ลำ
นั่นเลยเลย ล้ำน่ะ
แน่ อันนี้
<laughs> อืม คนป่วยกินละ ห่อนึ่งไปได้ ล้ำก็พยักหน้า
เอาลูกนะ
อืม นี่มา ปูกินได้ ได้กลิ่นของใบตองก็
อืมได้กินอ่ะ
มาจากแบบห่อเป็นแบบห่อนึ่งเนาะ
ห่อหนึ่ง
อืม ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปการทำห่อนึ่งไก่ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ลาไปด้วยภาพของผู้เฒ่าและผู้เยาว์ บ๊ายบาย